พบกันอีกแล้วครับกับบริษัท srsmartcar.com วันนี้เป็นรถ Mazda ครับ Open Cab ครับคันนี้ ปี 09 ครับ สีบรอนซ์เงิน มาพร้อมล้อแม็กอัลลอย ขอบ 15 ครับ สภาพตัวถัง 100% ครับ คันนี้ ไฟหลังนี่เป็นแบบกึ่งสปอร์ตครับ สีสันสวยงามครับ มีแม็กไลเนอร์มาให้ด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับ ยางเยิงนี่ใช้ได้อีกนานครับ ตัวนี้เป็นโฉม แทบจะโฉมปัจจุบันแล้วนะครับ ออกแบบมาได้ค่อนข้างทันสมัยครับ เทียบเท่ากับรถแบรนด์ญี่ปุ่นอย่างโตโยต้าหรืออีซูซุเลยครับ แต่ราคานี่ถูกกว่าเยอะครับ ถ้าเทียบในรุ่นกับปีครับ เพราะว่าตัวนี้อาจจะด้อยเรื่องของการตลาดนิดนึง เป็นรถเกาหลีครับคันนี้ มาดูภายในห้องเครื่องกันนะครับ ระบบนี้เป็น Direct Injection ครับ นี่ครับ รถห้องเครื่องสวยๆครับ ใช้งานมาไม่เยอะครับ ดูได้ครับ มีเทอร์โบ เพื่อช่วยเรียกรอบในการใช้กำลังทั้งตีนต้นและตีนปลายครับ นี่ครับเทอร์โบครับ เครื่องตัวนี้หน้าตาสวยงามครับคราบน้ำมันนี่ไม่มีเลยครับแห้งสนิทครับ แบต 75 แอมป์หัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับ เดิมๆทั้งคันครับ ดูได้ครับ นี่นะครับ เดิมๆครับพวงมาลัยเป็น power ครับ เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารกันนะครับ ภายในจะเป็น โทษทีครับ เป็นเบาะกึ่งกำมะหยี่ครับ สี ครีม คอนโซลจะเป็นสีดำครับ กระจกไฟฟ้ามาให้ครับ ล็อกกระจกกันเด็ก ออปชั่นพิเศษครับตัวนี้ พับได้ครับกระจก กุญแจนี่จะเป็น กุญแจ ออกแบบมาได้เทียบเท่ารถยุโรปเลยครับ พับเก็บได้ครับ นี่ครับ กุญแจพับได้นะครับ ดูครับ เวลาใช้งานก็ง่ายมากครับ นี่ครับ นี่ครับ ความพิเศษของตัวนี้ครับ Smart Cab ภายใน จัดว่า พอประมาณครับ หรูหรานิดนึง ตามแบบฉบับ แคปเปิดได้ครับ เดี๋ยวมาดู ตัว ไมค์กันนะครับ ภายในนี่ออกแบบมา บึกบึนแข็งแรง ตรงลายแบบสปอร์ตนะครับ 3 ก้าน นี่ครับ เลขไมล์ครับ อาจจะวิ่งเยอะไปนิดนึง แต่เจ้าของ รักษามาเป็นอย่างดีครับ 100,000 ก็อีก 830 กิโลครับ หน้าจอก็เหมือนปกติครับ มี ออปชั่น ฟังก์ชันพื้นฐานมาให้ครับ นี่ครับ เป็นแบบสปอร์ตครับ เป็นกลมๆ 3 กลม ครับ หน้าจอวิทยุก็ ออกแบบมาใกล้เคียงรถเก๋งครับ มีช่องเก็บของขนาดใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ ใส่ได้ประมาณ 2 ลิตร ที่วางแก้วน้ำ มีมาให้เยอะครับ ที่เท้าแขนก็ ใหญ่โตมโหฬารมาก เวลาเดินทางไกลจะไม่เมื่อยครับ อันนี้ แทบจะใส่เตารีดได้เลยครับ อันใหญ่มาก เก๊ะกลาง เก๊ะเก็บของก็ออกแบบมา ง่ายต่อการใช้งานครับ ครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีมาให้ครบครับ ฝ้าเพดานนะครับ ใหม่มากครับท่านผู้ชม ดูนะครับ มีไฟหลังคามาให้ครับ ตัวนี้ ครับ พื้นเพลินสะอาดเอี่ยมครับ ใหม่มากครับ ง่ายต่อการขึ้นลงของผู้โดยสารนะครับอันนี้ สามารถแคป เดี๋ยวมาดู ช่วงล่างกันนิดนึงครับ ไม่มีรอยเลยครับ เดิมๆครับ ยางอาจจะมีสึกหรอบ้างครับตามการใช้งาน เป็นรถราคาประหยัด รองจากค่ายยักษ์ใหญ่2ค่ายครับ เป็นราคาก็ถือว่า ประหยัดกว่าเยอะครับ เป็นอีก ตัวเลือกหนึ่งครับสำหรับ คนที่สนใจกระบะ ที่อยากจะใช้งาน ดูได้ครับ ขอบเขิบนี่ไม่เคยโดนอะไรมาเลยครับ ไม่มีชนครับ ไม่เคยโดนชน มีแม็กไลเนอร์มาสำหรับบรรทุกโดยเฉพาะครับ ออกแบบมาให้ ใส่ของได้ครับ ข้างบนตรงหัวเก๋งนี่จะเป็นไฟเบรกดวงที่3ครับ ออกแบบมา สวยงามกลมกลืนกับตัวรถครับ แม็กหมึกนี่ใช้ได้นานสำหรับคันที่สนใจรถรุ่นนี้เนี่ย ลองแวะเข้ามาดูมาลองทดสอบขับได้ครับ ที่ srsmartcar.com นะครับ หรือโทรถามกับ พนักงานฝ่ายขายของเราได้ครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เป็นรถที่น่าสนใจครับ ผม confirm สวัสดีครับ